ป๊าป๊ากินเก่า
ป๊าป๊าไม่ได้กินข้าวป๊าป๊าซ่อมท่อน้ำอยู่ อันนี้คืออะไรอ่ะ นั่งทำอะไร
อันนี้คืออะไรนะ
เออนี่คือตัวตายตัวแทนป๊าป๊าเหรอลูก
ตัว ตัวเจนป๊าป๊าแล้วเด้อ
หืมนี่คือตัวแทนเหรอลูกหืม
นี่นี่ตัวเจนแล้วลูก
ขอแค่คนเดียวก็พอแล้วนะคะ คนเดียวก็เกินพอแล้วนะคะ น้องเอด้า น้องเอด้าเป็นไร ดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิก เดี๋ยว เอาอันนี้ป่ะ โอ้ยชอบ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 เอด้าชอบ เอด้าชอบอะคะ เอามือไหนหยิบ เอามือไหนหยิบ หยิบได้ไหม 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 นี่ไงลูก นี่ไง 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 หยิบยังไง อ่ะอ่ะอ่ะให้เข้าง่ามนิ้วหน่อย เข้าง่ามนิ้วหน่อย อ่ะ เอาถังรองไว้ด้วย
มาม่า
มาม่าทำไมคะ เดี๋ยวมาม่าเดินไปดูน้ำก่อนนะ โอเค แค่นี้ก่อน อ่า เต้น เต้นหน่อย เต้นหน่อย เต้นหน่อยค่ะ โอ้โห เต้นหน่อยค่ะ โอ้โห ทุ่มกว่าแล้ว ทุ่มกว่าแล้ว กินนม เอด้ากินนม กินอาหาร พี่ภาวินกินข้าว อาบน้ำสระผม ทุกคน ทุกคนเตรียมตัว แต่งตัวเตรียมเข้านอนแล้ว เดี๋ยวนั่งเล่นกันอยู่ค่ะ เบาเสียงหน่อย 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 ดังเกินไป เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> อ่า เต้นนะคะ เอด้าจะเต้นยัง เอด้าจะเต้นยัง นี่ นี่เพลงสวีเดน อะไรคะลูก โอ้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 ชอบเหรอ ชอบ เอด้าชอบเหรอลูก เอาอีกอะเอาอีกอะเอาอีกอะทับน้องอีกอะ ดู ดูความ ดูความเกเร นะ แล้วเรารู้เรื่องอะไรไหมเนี่ย ฮะ สงสารเอด้าไหมเนี่ย เห็นไหม พี่ภาวิน พี่วินแล้วน้องลุกไม่ขึ้น มาม่าบอกว่าอะไร เห็นไหม มาม่าบอกว่าอะไร ว่าอยากให้น้องทำแบบนี้ เดี๋ยวก่อน อย่าทับน้องนะ อืม ไม่ทับแล้วนะลูก ภาวิน งั้นมาม่าปิดละมาม่าไม่ถ่ายละมาม่าไม่ถ่ายละปิด อ่ะใครจะเต้น ใครจะเต้น ไหนภาวินโชว์เต้นหน่อย ดานซ่าหน่อย โอ้โห เอ้ย เต้น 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 ไม่ใช่เจ้าเข้า โอ้ ของเข้า ของเข้า ของขึ้น เขาเรียกแล้ว ของขึ้น เอาอีกอะ เอาอีกอะ เอาอีกอะทำไมต้องทำน้องอย่างนี้ด้วยอะ ฮะ งั้นมาปิด